สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ ไปปาร์ตี้ด้วยกันไหมคะ ปาร์ตี้ด้วยกันไหมคะ ไปร้องคาราโอเกะนะคะ ไปร้องคาราโอเกะนะคะ คิดถึงนะคะซันดัก คิดถึงทุกคนนะคะ มาดามจะไปร้องเพลงนะคะ จะไปแดนนะคะ ไปด้วยกันไหมเอ่ย เดินแบบนะคะ คิดถึงนะคะ ไม่ได้ทักทายกันสองอาทิตย์แล้วนะคะ สามวันแล้วนะคะ มาดามไม่ลงวิดีโอนะคะ เจอกันนะคะ สี่โมงนะคะ สี่โมงนะคะ เจอกันนะคะ ฮึบ ฮึบ ฮึบนะคะ จะไปร้องเพลงนะคะ <laughs> สายแดนนะคะ สายมั่วนะคะ นั่งแบบแบบมั่วๆนะคะ สายมั่วนะคะ บอกไว้ก่อน เอ๊ะ บ๊ายบาย อืม สวยไหมเอ่ย สวยไหมเอ่ย ทักทายนะคะ เพจมาดามWanลั่นลาสารคามนะคะ พี่น้องเอ้ย ไปกินตำบักหุ่งนะคะ แต่งตัวจะไปกินส้มตำนะคะ บอกไว้ก่อน ฮึบ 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 เจอกันนะคะน้องๆ สี่โมงเย็นนะคะ ใส่ชุดนี้พี่น้องเอ้ย อากาศมันเย็นนะคะ จะไป เอาชุดไปเปลี่ยนทั้งสามชุดเลยนะคะ บอกไว้ก่อน ยังจะงานอะไรดี ไม่เจตนาจะหักแฟนไผ ห่อข้าวเหนียวไปกินพร้อมพี่น้องเอ้ย ห่อข้าวเหนียวไปกินพร้อมนะคะ ส้มตำห่อข้าวเหนียวนะคะ ตำปลาแดกนะคะ พี่น้องเอ้ย ส้มตำตำปลาแดกนะคะ อืม บอกไว้ก่อน ไหนฮึบ ฮึบ ฮึบดิคะ ฮึบ ฮึบนะคะ อืม รักนะคะเพื่อนๆ เจอกันนะคะ สี่โมงเจอกันนะคะ สี่โมงเจอกันนะคะ สายลันลาไปแล้วนะคะ สายลันลาไปแล้วนะคะ โอ้ยรองเท้าส้นสูงนะคะ ส้นสูงดังกึบกึบอยู่พี่น้องเอ้ย โอเคนะคะ เดี๋ยววันนี้คืนนี้จะไปร้องเพลงนะคะ อัดวิดีโอให้ดูนะคะ ฮึบฮึบฮึบนะคะ ไปห่อข้าวเหนียวจกข้าวเหนียวใส่ เอาข้าวเหนียวไปด้วยนะคะ บอกไว้ก่อนเดี๋ยวปิดไฟก่อน ใส่ส้นสูงเดินในบ้านนะคะนางแบบ ไปห่อข้าวเหนียวก่อนนะคะ เอาข้าวเหนียวไปกินปาร์ตี้นะคะ ฮึบฮึบฮึบ ห่อข้าวเหนียวไปกินปาร์ตี้พะนะพี่น้องเอ้ยสิว่าจังใดกับข่อย ข่อยแต่งตัวเป็นปันว่าคุณนายพี่น้องเอ้ย แต่ข่อยก็ห่อจกปลาแดกไปกินพร้อมนะคะ กับข้าวเหนียวนะคะ กินข้าวอิ่มพี่น้องพุงมันออกนะคะ พี่น้องเอ้ยห่อข้าวเหนียวไปกินพร้อมนะพี่น้อง มาดูนะคะ ข้าวเหนียวใส่เขากันพี่น้อง ยกเขาใส่หวดกันนะคะพี่น้องเอ้ย เอาข้าวเหนียวไปกินพร้อมพี่น้องเอ้ยข่อยนี่ก็ได้ คักอยู่ดอก พี่น้องคักอยู่พี่น้องเขากินข้าวเหนียวกับปลาแดกแซ่บๆหมักแตงอ่อนๆนะคะส้มตำหุ่งพร้อม ญาติเฮียนเพิ่นบ่มีข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ยต้องห่อไปนำข่อยนี่ โอ้ยฮ้อนฮ้อนแท้เนาะ ฮ้อนแท้เนาะฮ้อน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 แท้เนาะ ไปกินข้าวเหนียวฮอด สี่ทุ่มพุ่นเด้พี่น้องห่อข้าวไปกินพร้อมข่อยก็ได้ ข้าวเหนียวนะคะ <laughs> สายลั่นลาดพี่น้องเอ้ย สายลั่นลาดพี่น้องเอ้ย ข่อยก็ได้ห่อข้าวเหนียวไปกินพร้อม อืมแซ่บคักนะ ห่อข้าวเหนียวไปพร้อม เอาบักหุ่งไปตำพร้อมนะคะ พูดละพี่น้อง เอาแก้วไปพร้อมเอาข้าวเหนียวไปพร้อมพี่น้องเอ้ย เอาก็ดอก เอาก็ดอกพี่น้องเอ้ยไปใส่กับห่อเขาไปนำข่อยก็ได้ เอาหมกหุ่งไปตำพร้อมนะคะ พี่น้องเอาหมกหุ่งไปตำพร้อม แล้วก็ เอาอีปูไปตำพร้อมแล้วพี่น้องตำหมกหุ่งนะคะ อีปูอีปูพี่น้อง เอากับปูไปตำหมกหุ่งพร้อมพี่น้อง ตำกินรอบดึกนะคะเต้นฮึบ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  ร้องเพลงเต้นคาราโอเกะแล้วพี่น้องแล้วก็ตำหมกหุ่งนะคะปูดองนะคะ ปูดองปูดอง แซ่บเวอร์นะคะ มาดามแซ่บหลายพี่น้องเอ้ย แซ่บหลายนะคะ ทักทายกันได้นะคะเดี๋ยวคืนนี้จะร้อง ร้องสิริพรร้องจินตลานะคะสายมั่วนะคะ ไม่ได้เห็นหน้าแล้วพาคิดถึง พี่น้อง ปลุกปลาแดกนะคะ คอยห่อปลาแดกไปน้ำพี่น้องเอ้ยสายปลาแดกขาดปลาแดกไม่ได้นะคะ คุณนายขาดปลาแดกไม่ได้ คุณนายขาดบ่ได้บ่ได้พี่น้องปลาแดกนี่พี่น้องเอ้ย แซ่บมากนะคะ ปลาแดกตำหุ่งกวนกวนพี่น้อง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบแล้วพี่น้องเอ้ยสิบแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ได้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 พี่น้อง คักบ่พี่น้อง สิไปกินข้าวเฮียนเพิ่นก็ห่อปลาแดก ตำหุ่งไปพร้อมพี่น้องเอ้ยข่อยนี่ป่วย ป่วยไหมคะ พี่น้องเอ้ยไปกินตำหุ่งบ้านเพิ่นก็ห่อปลาแดกตำหุ่งไปพร้อมนึ่งข้าวเหนียวไปพร้อมตำแจ่วไปพร้อมพี่น้องเอ้ย คักอยู่ดอก มาดามนี่พี่น้องเอ้ย แต่งตัวปันคุณนายพี่น้องเอ้ย แต่งตัวปันคุณนายนะคะ แต่ว่าต้องห่อปลาแดกไปกินน้ำพี่น้องเอ้ยปลาแดกก็ตำมะฮุ่งนะพี่น้อง ปูด้วยนะคะ ปลาแดกต้องต้มเองนะคะ สูตรสารคามนะคะ อีปูกระดองเองพี่น้องปลาแดกก็เฮ็ดเองอีปูเฮ็ดเองตำแจ่วเองพี่น้องเอ้ยคักบ่ รุ่นใดพี่น้องคนพี่น้องเอ้ยแต่งตัวเอกก็เอกบ่เอกขึ้นคือเก่าเลยพี่น้อง อย่าเถอะว่าเอกบ่ขึ้นเด้อพี่น้อง หมดเจ้าอย่าเถอะว่ากินปลาแดกแล้วเอกบ่ขึ้นนะคะ อืม เจอกันนะคะพี่จินตนา มาดามฟาร์มค่ะเจอกันนะคะ มาดามนึ่งข้าวเหนียวเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็สับมะละกอสับสับสับเสร็จแล้วนะคะ ปลาแดกปลาร้าก็เอาไปด้วยนะคะตำแก้วก็เอาไปน้ำ ผักหมักแตงก็เอาไปน้ำนะคะแล้วก็หัวหอมก็เอาไปด้วยนะคะน้องเอ้ยห่อไปคักแน่ข่อยเนี่ย ขนมจีนก็เอาไปด้วยนะคะ คัก
Ja, thank you.
โอเคนะคะ โอเคนะคะ
Nei,
บ๊ายบาย
jeg skal jeg jeg til om dag i der, skjønner du.
บ๊ายบายรักนะคะ
På papiret, så jeg, jeg er ikke noe, jeg er jo ikke noe vant til det, men jeg må jo bare, jeg må jo bare.